เมื่อคนทั้งห้าแสนได้รับเลือกให้อยู่ในบังเกอร์ส่วนตัว เพราะโลกเกิดการระบาดของไวรัสมรณะ แต่แล้วพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่ารัฐบาลกำลังปิดบังความลับบางอย่างเอาไว้ Domain ปี สองพันสิบหก หนังเริ่มต้นในช่องข่าวหลายช่อง รายงานว่าเกิดการระบาดของโรคไวรัสที่โคตรจะร้ายแรง มันมีชื่อว่าซาฮารัน ไวรัสที่มีอัตราการตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเกิดติดเข้า และตอนนี้มันได้ทำลายล้างโลก และประมาณการว่าผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน ล้านคนแล้วครับ โรคนี้ทำให้ประชากรมนุษย์ลดน้อยลงอย่างรวดเร็ว รัฐบาลสหรัฐจึงได้วางแผนการเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไว้ พวกเขาตัดสินใจสร้างบังเกอร์ ห้าแสน แห่ง และจะมีการจับสลากเพื่อเลือกคนที่จะเข้าไปอยู่ในนั้น โดยหลุมหลบภัยแต่ละแห่งจะมีผู้อยู่อาศัยเพียงคนเดียว และพวกเขาจะต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าโรคนี้จะบรรเทาลง ซึ่งเมื่อทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว ผู้คนจะได้ออกมาเพื่อเริ่มการสร้างอารยธรรมมนุษย์ขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราจะได้เห็นภายในของบังเกอร์ ซึ่งมีเสบียงเพียงพอสำหรับอยู่ไปอีก เจ็ดสิบ ปี มีน้ำและไฟให้ใช้ ซึ่งจะ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ด้วย เรียกได้ว่าครบครันพร้อมอยู่ครับ ส่วนเรื่องอาหาร พวกเขาจะได้รับเป็นของเหลวออกมาจากก๊อก ในนั้นจะอุดมไปด้วยสารอาหาร บังเกอร์ยังมีการแสดงสภาพอากาศที่แม่นยำ เมื่อถึงเวลาเช้า สภาพแวดล้อมก็จะมีแสงแดด และเมื่อถึงเวลากลางคืน ห้องก็จะมืดสนิท นี่ก็เพื่อช่วยให้ผู้อยู่อาศัยทำอะไรต่างๆเป็นกิจวัตร เช่นการนอน จากนั้นหนังก็ตัดไปที่หลายปีข้างหน้า เราจะได้เห็นกลุ่มคนเจ็ดคนกำลังประชุมกันผ่านทางวิดีโอคอล โดยถึงแม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่คนละบังเกอร์ แต่การที่พวกเขาจะลงมือทำอะไร พวกเขาต้องได้รับการยินยอมจากคนที่เหลือด้วยครับ โดยคนทั้งเจ็ดนี้ได้รับการตั้งชื่อตามเมืองบ้านเกิดของตนเอง และบอสตันเป็นหัวหน้าทีมของพวกเขา เขาเป็นคนเข้มงวด แต่เขาก็มีความเป็นผู้นำ และในการพูดคุยกันครั้งนี้ ชายชื่อออร์แลนโดเริ่มโวยวายด่าเพื่อนของเขาทั้งหมด เขาบอกว่าโลกภายนอกจะไม่มีวันกลับคืนสู่สภาวะปกติ เพราะงั้นพวกเราจะต้องติดอยู่ในนี้ตลอดชีวิต บอสตันและคนอื่นๆ พยายามขอให้เขาใจเย็น แต่ออร์แลนโดก็ไม่ฟัง แล้วเขาก็บอกว่าในอดีตเขาฆ่าคนมาถึง สิบห้า คน และนั่นทำให้เขาถูกจำคุกตลอดชีวิต เพราะงั้นพวกนายไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้ฉันใจเย็น จากนั้นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มแอตแลนตา เธอเป็นคนที่เคร่งศาสนามาก และเธอก็โกรธออร์แลนโดมาก ที่เขาไม่ละอายใจที่ได้ฆ่าคนไป แถมยังฆ่าเพราะแค่ความสุขที่ได้ทำ และเมื่อทุกคนได้ยินสิ่งที่ออร์แลนโดพูด ทุกคนก็รู้สึกรังเกียจเขาทันที และพวกเขาก็ต้องการที่จะทำอะไรสักอย่าง เพราะทนพฤติกรรมหมอนี่ไม่ไหว ซึ่งโชคดีที่มีคนเก่งคอมพิวเตอร์อยู่ในกลุ่มด้วย เขามีชื่อว่าเดนเวอร์ เขาบอกว่าเขาสามารถแฮ็กเข้าระบบเพื่อตัดการเชื่อมต่อของหมอนี่ได้ แต่ว่าถ้าหากเข้าไปปิดแล้วแล้วก็อาจจะไม่สามารถดึงสัญญาณกลับมาได้อีก ซึ่งหมายความว่าถ้าหากตัดสัญญาณหมอนี่แล้วก็หมอนี่จะต้องใช้ชีวิตที่เหลือตามลำพัง โดยไม่มีใครให้คุยด้วยครับ ทำให้การตัดสินใจครั้งนี้ยากลำบาก ดังนั้นทั้งกลุ่มจึงตัดสินใจโหวตกันครับ โดยมี สาม คน บอสตัน แอตแลนตา และชายชื่อชิคาโก โหวตเห็นด้วยให้ตัดสัญญาณของออร์แลนโด แต่ถ้าว่าผู้หญิงคนหนึ่งชื่อฟินิกซ์และผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อฮุสตันมีความเห็นว่าการลงโทษแบบนี้มันรุนแรงเกินไปทั้งสองจึงโหวตไม่เห็นด้วยทำให้การตัดสินใจสุดท้ายเป็นของเดนเวอร์แฮกเกอร์ในทีมแต่ก่อนที่เขาจะพูดออร์แลนโดมันก็ท้าให้ตัดสัญญาณของมันไปเลยมันคงจะดีกว่าทำไมต้องทนเห็นขี้หน้าของพวกนายเดนเวอร์ก็จัดให้ตามคำท้าสิครับเขาแฮกเข้าระบบและตัดการเชื่อมต่อของบอนนี่ออร์แลนโดจึงหายไปจากการเชื่อมต่อตลอดกาล ต่อมาในคืนนั้นฟินิกซ์นอนไม่หลับเธอจึงลุกขึ้นมาคุยกับเดนเวอร์ทั้งสองคุยกันถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้โดยฟินิกซ์คิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นผิดแต่เดนเวอร์ก็ปลอบใจเธอโดยบอกว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดที่ทำได้แล้วซึ่งหนังก็เปิดเผยว่าทั้งสองคนนี้มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันครับจากนั้นหนังจะตัดฉากไปอีกแปดเดือนต่อมาแม้จะขาดสมาชิกไปหนึ่งคนแต่กลุ่มก็สามารถปรับตัวกับสมาชิกที่เหลือได้ดีครับแต่ก็มีปัญหาบางอย่างนั่นคือมีความผิดปกติของระบบไฟในบังเกอร์ของฮูสตันมันรวนและเปลี่ยนเวลาของวันไปมั่วนี่จึงเป็นเหตุทำให้เขานอนไม่หลับมาหลายวันแล้วต่อมากลุ่มก็เริ่มประชุมพูดคุยกันตามปกติและทุกคนจะต้องรายงานงานที่ได้รับมอบหมายโดยแอตแลนตามีหน้าที่คอยเช็คข้อมูลสุขภาพร่างกายของคนในทีมส่วนเดนเวอร์มีหน้าที่แจ้งให้ทุกคนทราบเกี่ยวกับค่าสถานะของโลกภายนอกโดยการเช็คจากหน้าจอข้างๆซึ่งมันจะมีการแสดงค่าสถิติต่างๆและชีพจรของสมาชิกในทีมจากนั้นในขณะที่ทุกคนยุ่งกับงานของตัวเองชิคาโกซึ่งมีงานให้ทำน้อยที่สุดเขาก็เริ่มบ่นออกมาว่าเขาเบื่อเขาบอกว่าสิ่งที่ทุกคนทำตอนนี้มันเปล่าประโยชน์เพราะยังไงพวกเราก็จะไม่ได้ออกไปเห็นโลกภายนอกอีกพอได้ฟังบอสตันหัวหน้าทีมก็กำลังจะดุใส่เขาแต่ชิคาโกก็กดปุ่มบนคอมพิวเตอร์เปิดวิดีโอคู่มือการอยู่ในบังเกอร์ให้ขึ้นบนหน้าจอของทุกคนซึ่งมันไม่สามารถกดออกหรือกดข้ามได้ทุกคนจึงถูกบังคับให้ดูจนจบโดยหัวหน้าโครงการนี้คือนาดีนเธอเริ่มอธิบายสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในบังเกอร์และแสดงให้เห็นว่าบังเกอร์อยู่ลึกลงไปใต้ดินสามสิบฟุตโดยมีคนทั้งหมด ห้าแสน คนถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มและกลุ่มหนึ่งประกอบด้วยเจ็ดคนหน้าที่เดียวของพวกเขาคือช่วยเหลือกันและกันให้อยู่รอดจนกว่าไวรัสจะถูกกำจัดให้สิ้นซากและวิดีโอทิ้งท้ายโดยนาดีนบอกว่ามนุษยชาติยังมีความหวังอยู่ ไม่กี่วันต่อมาสมาชิกในทีมกำลังพูดคุยกันตามปกติแต่แล้วคอมพิวเตอร์แสดงสถานะของพวกเขาก็เริ่มรวนและดับลงบอสตันจึงคิดว่ามันเป็นเพียงระบบขัดข้องชั่วคราวแต่คนอื่นๆในทีมก็กลัวว่าบังเกอร์ของพวกเขาจะเริ่มพังครับ ต่อมาฟินิกซ์โทรหาเดนเวอร์แฟนหนุ่มของเธอเป็นการส่วนตัวและบอกว่าระบบอาจจะรวนตั้งแต่ตอนที่เดนเวอร์แฮกระบบและทำการปิดการเชื่อมต่อของโอแลนโด ฟินิกซ์จึงขอร้องให้เดนเวอร์แฮกเข้าสู่ระบบอีกครั้งและนำสัญญาณของโอแลนโดกลับมาซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีเดียวที่จะกู้ระบบคอมพิวเตอร์กลับคืนมาแต่เดนเวอร์ก็บอกว่าการทำแบบนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้มันจึงไม่คุ้มที่จะลองเสี่ยง พอได้ยินแบบนั้นฟินิกซ์ก็ทั้งโกรธทั้งงอนและเริ่มเล่าเรื่องของเธอให้ฟัง เธอบอกว่าพ่อของเธอตายตั้งแต่เธอยังเล็กเธอจึงอยู่กับแม่ตามลำพังพอเป็นวัยรุ่นเธอเริ่มติดยาและหนีออกจากบ้านหลายครั้งวันหนึ่งเมื่อเธอไม่เจอยาที่ซ่อนไว้ในห้องของเธอเธอจึงคิดว่าแม่เอาไปทิ้ง ด้วยความโกรธเธอจึงคว้ากรรไกรและแทงแม่ของเธอจนตาย จากนั้นเธอก็ติดคุกในเรือนจำที่มีความปลอดภัยแน่นหนา จนไวรัสเกิดการแพร่ระบาด และโชคดีของเธอที่เธอจับสลากได้เข้ามาอยู่ในบังเกอร์ คือที่เธอเล่ามาเนี่ย เธอคงจะสื่อว่าเธอไม่อยากทิ้งใครให้โดดเดี่ยวเหมือนกับที่เธอเคยเผชิญครับ ซึ่งพอได้ฟังเรื่องนี้เดนเวอร์จึงสัญญาว่าเขาจะเอาสัญญาณของออร์แลนโดกลับมา ซึ่งต่อมาในคืนหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ เขาจึงโทรหาฟินิกซ์เพื่อบอกข่าวดี แต่น่าแปลกเมื่อทั้งคู่มองดูจอของออร์แลนโด ทั้งสองก็ไม่เห็นเขาอยู่ในบังเกอร์ ต่อมาทั้งคู่จึงนำภาพให้คนที่เหลือดู และตามที่คาดไว้ บอสตันไม่พอใจที่ทั้งสองลงมือทำโดยที่ไม่ปรึกษาคนในทีม ซึ่งเขาก็โกรธเดนเวอร์เป็นพิเศษที่แฮกเข้าสู่ระบบอีกครั้ง ซึ่งมันอาจจะทำให้ระบบในบังเกอร์รวนมากกว่าเดิม แต่เดนเวอร์และฟินิกซ์ทั้งคู่ก็ไม่สนคำด่าของคนอื่นๆ เพราะทั้งสองไม่สนใจเรื่องการโหวตอีกต่อไป ในตอนกลางคืน ฟินิกซ์โทรหาเดนเวอร์อีกครั้ง และถามว่าเขาสามารถกู้ไฟล์วิดีโอของออร์แลนโดที่เขาบันทึกไว้ได้หรือเปล่า ซึ่งในวิดีโออาจจะมีเบาะแสว่าเขาหายไปไหน เดนเวอร์ไม่รอช้า เขาลงมือทำทันที เขาใช้ skill การแฮกที่มีเพื่อเจาะระบบขั้นสูงสุด และในที่สุดเขาก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอส่วนตัวของออร์แลนโดได้หลายคลิป จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มดูวิดีโอทีละอัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพียงการออกกำลังกายของออร์แลนโด แต่แล้วในคลิปสุดท้ายสัญญาณภาพของเขาก็ถูกตัด ได้ยินแต่เสียงกรีดร้องของออร์แลนโด พอสัญญาณภาพกลับมา เขาก็ได้หายไปแล้ว เหมือนว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างลักพาตัวเขาไป เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งทีมจึงเริ่มวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพวกเขาก็เสียงแตก คิดกันไปคนละทาง บอสตันยังเชื่อว่าพวกเขาทุกคนจะยังปลอดภัยในบังเกอร์นี้ ตอนนี้พวกนายแค่คิดมากไปเอง แต่ฟินิกซ์ลงความเห็นว่าพวกเราต้องหาทางหนีก่อนที่มันจะสายเกินไป ทางด้านฮูสตันที่เริ่มบ้าเพราะไฟที่เสียในบังเกอร์ของเขาทำให้เขาไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์แล้ว ด้วยเหตุนี้เขาจึงเห็นด้วยกับแผนการหนีของฟินิกซ์ แต่บอสตันก็สั่งให้ทุกคนใจเย็น พวกเราจะยังไม่ไปไหนจนกว่าจะได้หลักฐานที่แน่ชัด แต่แล้วในคืนนี้ก็เกิดเรื่องร้ายๆขึ้น พอฮูสตันที่เป็นบ้าเขาเริ่มเอาหัวโขกกำแพง ทุกคนต่างขอให้เขาหยุด แต่เขาก็เสียสติไปแล้ว ทันใดนั้นสัญญาณภาพวิดีโอของฮูสตันก็เริ่มรวน และก่อนที่ภาพจะตัดได้มีอะไรบางอย่างเข้ามาในบังเกอร์ของเขา แล้วก็เกิดเสียงดังเหมือนเกิดการต่อสู้กัน ซึ่งเมื่อสัญญาณภาพกลับมาฮูสตันก็หายไปซะแล้ว ซึ่งมันคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับออร์แลนโด นี่ทำให้คนทั้งกลุ่มตกอกตกใจมาก พวกเขาเริ่มมั่นใจว่ากำลังจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีกแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น ฟินิกซ์จึงออกความเห็นให้ทุกคนค้นหาบางอย่างในบังเกอร์ เพื่อที่จะใช้มันในการหนีออกไป ซึ่งนอกจากชิคาโกที่ขี้เกียจแล้ว ทุกคนก็เห็นด้วยและเริ่มสำรวจบังเกอร์ของตนเอง จากนั้นแอตแลนตาเป็นคนแรกที่เจออะไรบางอย่าง เธอพังท่อของเครื่องกดอาหาร โดยมีทั้งทีมกำลังสังเกตดู เมื่อแอตแลนตามองเข้าไปภายในท่อ เธอพบว่าอีกฝั่งหนึ่งของผนัง เป็นห้องที่มืดสนิทและมันมีอากาศไหลผ่าน นี่จึงทำให้ทุกคนงุนงงเป็นอย่างมาก เพราะถ้าหากบังเกอร์นี้อยู่ใต้ดิน สามสิบ ฟุต มันก็ไม่น่าจะมีอากาศอยู่ตรงนั้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ถามอะไรแอตแลนตา สัญญาณของเธอก็ถูกตัดและมีใครบางคนเข้ามาลากตัวเธอไป เมื่อทั้งกลุ่มได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาตกใจมากจนแทบคุมสติไม่อยู่ พวกเขาทุกคนอาจจะถูกลากตัวไปจากที่นี่ได้ทุกเมื่อ ซึ่งโดยเฉพาะชิคาโก เขาสิ้นหวังและไม่อาจทนต่อความน่ากลัวนี้ได้อีกต่อไป เขาค่อยๆเดินไปที่ประตู จากนั้นก็ใช้ผ้าปูที่นอนผูกกับท่อปลิดชีวิตตัวเอง นี่ทำให้ทุกคนที่เหลือเสียใจมาก พวกเขาไม่สามารถห้ามชิคาโกได้ และตอนนี้ก็เหลือกันแค่สามคนในทีม ซึ่งบอสตันและฟินิกซ์ยอมรับชะตากรรมที่ต้องเจอแล้ว แต่เดนเวอร์เขายังไม่อยากตาย และจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขาจึงเริ่มแฮกเข้าสู่ระบบด้วย skill ทั้งหมดที่เขามี และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อ เดนเวอร์จึงเรียกให้ทั้งสองคนมาดูสิ่งที่เขาเจอ ตอนแรกบอสตันและฟินิกซ์ไม่เชื่อเขา แต่เมื่อเดนเวอร์โชว์ให้ทั้งสองคนเห็นวิดีโอผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ทั้งสองก็ต้องตกตะลึง จากนั้นเดนเวอร์ก็บอกสิ่งที่แปลกประหลาด นั่นคือเขาแฮกเข้าไปในระบบของทั้งหมด แต่เขาสามารถหาบังเกอร์ได้เพียง หนึ่งพัน แห่ง แทนที่จะเป็น ห้าแสน เมื่อได้ยินแบบนี้ ฟินิกซ์จึงคิดว่าหลายอย่างไม่ชอบมาพากล เธอจึงชวนให้เดนเวอร์และบอสตันพยายามหลบหนีอีกครั้ง ตอนแรกบอสตันบอกว่าแทบไม่มีทางหนีจากบังเกอร์ได้เลย แต่ฟินิกซ์ตอบว่าอาจจะมี ถ้าหากพวกเราตัดสายไฟในบังเกอร์ ประตูก็อาจจะเปิดออก ทั้งสองคิดว่าแผนนี้มันเสี่ยงมาก แต่ฟินิกซ์ก็ไม่สน เพราะเธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เมื่อทั้งสองเห็นความมุ่งมั่นของเธอ ทั้งสองจึงตกลงที่จะทำตามแผนนี้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะเริ่ม เดนเวอร์สัญญากับฟินิกซ์ว่า ถ้าหากออกไปได้ ไม่ว่าฟินิกซ์จะอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็จะไปหาเธอ แม้ว่าจะต้องเดินไปก็ตาม ต่อจากนั้นทั้งสามคนก็เริ่มตัดสายไฟ ทันทีที่พวกเขาตัด สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น และในที่สุดประตูก็เปิดออกจนได้ พอฟินิกซ์ออกไป เธอก็พบว่ามันเป็นทางตันครับ และยังมีฝาปิดอีกหลายชั้นกว่าจะออกไปถึงพื้นดิน แต่แล้วในขณะที่กำลังสิ้นหวัง เธอก็พบว่าประตูจริงๆ ซ่อนอยู่หลังบันได ซึ่งเมื่อเดินออกมา เธอก็กำลังอยู่ในทางเดินของตึกเก่าๆตึกหนึ่ง ซึ่งเธออยู่ในนี้มาโดยตลอด ไม่ใช่ในบังเกอร์อย่างที่เธอเข้าใจ แต่ก่อนที่เธอจะได้เดินสำรวจ เดนเวอร์ก็ออกมาจากประตูห้องถัดไป ซึ่งหมายความว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในตึกเดียวกันมาตลอดหกปีที่ผ่านมา ขณะที่ทั้งสองโอบกอดกันด้วยความดีใจ บอสตันก็ออกมาจากประตูอีกบาน และยินดีได้เจอทั้งคู่ และจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็เริ่มเดินสำรวจตึกแปลกๆนี้ จนกระทั่งเปิดประตูบานหนึ่งออก ในที่สุดพวกเขาก็ได้ออกมาสู่โลกภายนอก หลังจากผ่านมานานถึงหกปี จากนั้นฟินิกซ์ก็ทำการเดินสำรวจต่อ โดยเธอขึ้นบันไดไปดูมุมสูง เพื่อดูว่าโลกภายนอกตอนนี้เป็นยังไง ซึ่งมันทำให้เธอตกใจมาก เพราะทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติ เหมือนไม่เคยมีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เรียกให้เธอลงมา เพื่อซ่อนตัวจากอะไรบางอย่าง ซึ่งปรากฏว่ามีชายสองคนที่ท่าทางเหมือนตำรวจกำลังตามหาทั้งสามคน เนื่องจากทั้งสามอยู่บนดาดฟ้าไม่มีทางอื่นที่จะหนีไปได้ บอสตันจึงตัดสินใจออกไปล่อชายสองคนนั้น เพื่อให้เพื่อนๆของเขาหนีไป ซึ่งแผนการนี้ก็ได้ผล ขณะที่พวกเขากำลังไล่จับบอสตัน ฟินิกซ์และเดนเวอร์ ทั้งคู่ก็ปีนบันไดไปยังอีกตึก จนมาถึงทางเดินที่ดูเหมือนจะเป็นสำนักงาน ซึ่งขณะที่กำลังเดินสำรวจ ทันใดนั้นนาดีนหัวหน้าโครงการ เธอก็เดินเข้ามาเจอทั้งคู่ เธอจึงชักปืนออกมาและขู่ให้เดนเวอร์ถอยไป จากนั้นเธอก็เตือนให้ฟินิกซ์อยู่ห่างจากเขาบอกว่าเขาเป็นคนอันตราย ฟินิกซ์จึงถามด้วยความสับสนว่าที่ผ่านมามันคืออะไรกันแน่ในที่สุดนาดีนจึงยอมเฉลยทุกอย่างโดยบังเกอร์แห่งนี้เป็นเรือนจำพิเศษและทุกคนในนี้ก็เป็นนักโทษพวกเธอทุกคนถูกย้ายมาขังที่บังเกอร์ปลอมๆนี้โดยจุดประสงค์ก็เพื่อทำการทดลองกับพวกเขาเพื่อเป็นกรณีศึกษาหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆบนโลกและอีกอย่างคือนาดีนต้องการให้พวกนักโทษมีความหวังและมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตที่สำคัญโรคไวรัสซาฮารันไม่เคยมีอยู่จริง รายงานข่าวทางทีวีก็ถูกปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกหลอนนักโทษเท่านั้นแถมการคาดเดาของเดนเวอร์ก็ถูกอย่างหนึ่งคือนาดีนบอกว่ามีนักโทษ หนึ่งพัน คนที่ถูกจำคุกอยู่ในบังเกอร์นี้ตรงกับที่เดนเวอร์แฮกไปเจอ เมื่อรู้ความจริงฟินิกซ์จึงถามว่าทำไมนักโทษบางคนจึงถูกลากตัวออกไปจากบังเกอร์นาดีนจึงอธิบายว่าเมื่อตอนออร์แลนโดถูกไล่ออกจากกลุ่มวิดีโอของเขาถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนโดยบังเอิญและนี่ทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะนักโทษเหล่านี้ต่างทำความผิดร้ายแรงทำไมต้องให้พวกนี้กินอยู่อย่างสุขสบายนี่มันจากภาษีประชาชนทั้งนั้น เมื่อทนความกดดันไม่ไหวรัฐบาลจึงสั่งให้ปิดโครงการการทดลองนี้ครับดังนั้นพวกของนาดีนจึงกำลังนำทุกคนออกมาจากบังเกอร์เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของบังเกอร์แล้วค่อยส่งตัวเข้าไปใหม่ โดยบังเกอร์ของพวกเขาจะถูกเปลี่ยนให้นักโทษมีอิสระน้อยลงชีวิตของพวกเขาจะอึดอัดขึ้นมากเมื่อเล่าจบทั้งคู่ก็ช็อกมากครับกับความจริงที่เกิดขึ้นและฟินิกซ์ยังคงสงสัยอีกข้อหนึ่งเธอจึงถามนาดีนว่าเดนเวอร์เป็นนักโทษเพราะทำความผิดอะไรซึ่งเธอก็ได้รู้ว่าเขาสะกดรอยตามผู้หญิงสิบห้าคนทางออนไลน์และฆ่าพวกเธออย่างไร้ความปราณี เมื่อได้ยินเขาฟินิกซ์ถึงกับใจสลายเพราะที่ผ่านมาเดนเวอร์นั้นแสร้งว่ารักเธอมาโดยตลอดจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาในห้องและจัดการลากทั้งสองออกไปในฉากสุดท้ายฟินิกซ์และเดนเวอร์ถูกพาไปที่โถงทางเดินเดียวกันกับตอนที่เคยหนีออกมาพวกเขาเจอเพื่อนทั้งกลุ่มยกเว้นชิคาโกที่ฆ่าตัวตายซึ่งออร์แลนโดก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่เมื่อเขาพยายามจะหนีเขาก็ถูกยิงตายในที่สุดจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบลงโดยการที่ผู้รอดชีวิตทั้งห้าคนถูกส่งกลับเข้าไปยังบังเกอร์ของตนเองแต่ตอนนี้มันได้เปลี่ยนจากห้องแสนสบายเป็นห้องที่น่ากลัวและน่าสยดสยองแล้วครับแล้วหนังก็จบลง